สวัสดีนะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Terraria นั่นเองฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วว่าวันนี้นะครับ เราจะมาตีบอสกันนะฮะ ซึ่งผมก็เตรียมอุปกรณ์ครับบอสตัวหนึ่งไปแล้ว แต่บอสอีกตัวหนึ่งผมเสกไปแล้วในตอนที่แล้วถ้าใครจำได้นะ และผมก็แพ้เพราะกระสุนหมด ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมา craft กันก่อนนะฮะ วิธีการ craft เราเอาแร่แพลตินัมหรือ gold มาผสมกับ มณีสีแดงจะได้เป็นมงกุฎแล้วก็ไปรวมกับ slime ใช่ slime แล้วเราก็ไปที่แท่นบูชา ซึ่ง มันจะอยู่สักที่หนึ่งในโลกนี้ ก็สู้ๆนะฮะ ส่วนผมหาเจอแล้ว ไป นี่ฮะ คือแท่นบูชา แล้วก็ craft เสร็จแล้วฮะ เราได้ที่เสกแล้ว โอเค กลับไปกัน ไป มาเตรียมสู้กันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมต้องย้ายพยาบาลไปอยู่ข้างล่างด้วยละ ปืนดีๆแต่ผมซื้อไม่ได้เศร้า ปืนชาร์ก มินิชาร์ก ซึ่งโกงมากเลย สำหรับตอนเริ่มต้นนะฮะ โอเค กระสุนที่ผมใช้นะฮะ จะเป็น กระสุนไฟจากปืนไฟ แล้วก็ธนูก็จะใช้เป็น ธนูเรืองแสงได้มาจากการเอาธนูมาผสมกับดาวตกนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นธนูเรืองแสงที่สามารถยิงทะลุได้ และ damage แรงกว่าธนูไฟ โอเค พร้อมก็เสกกันเลยครับ บอสตัวแรกของเรา King Slime ไป ผมเปิดด้วยการยิงธนูไปแล้วฮะ มีคนอยู่ข้างในด้วย เป็นลางดีมากเลย เปลี่ยนเป็นกระสุนไฟทำ damage ไฟไปเรื่อยๆ damage เบามากเลย ยิงก็ไม่โดน damage ลดน้อยมาก ดาบมัน damage แรงกว่าแต่ระยะมันสั้นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยระยะมันสั้น ต้องใช้เป็นธนูอ่ะ เพราะธนูมันยิงทะลุด้วย อยากให้มันติดพิษแล้วก็ติดไฟพร้อมกัน ก็ต้องใช้อาวุธพิษกับอาวุธไฟ อาวุธไฟมีแต่อาวุธพิษมันใช้ยาก จะว่าไปผมคาบบูมแมลงมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง บินหลบกัน โอเค ยิงยากอ่ะ มันต้องกดล็อกเป้าน่าจะดีกว่า โอเค บินขึ้นมาก่อน ที่การต่อสู้นะครับ เวลามัน warp อะเราอยู่บนแพลตฟอร์มมันจะลงไปล่างสุดนะ ดังนั้นเราพยายามอย่าอยู่ล่าง แล้วก็กระโดดข้ามมันนะฮะ โอเค เปลี่ยนอาวุธมาใช้เป็นพิษ ผมว่าอาวุธนี้ดีกว่าอีกอะ โอเค ใช้อาวุธนี้ดีกว่า กดล็อกเป้าแล้วก็ยิง นี่พอมัน warp นะ ขึ้นบน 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 เกือบตาย ไปล็อกข้างบนทำไม ล็อกเออ ล็อกบอลล็อกบอล เวลาอยู่ใกล้ๆบูมแมลงมันจะกลับมาเร็ว แล้วพอกลับมาเร็วเราจะตีได้รัว โคตรดีอะ ถ้าไม่ติดว่าระยะเราสั้นเราสู้มันได้นะ อย่างเช่นถ้าดาบเราตีไกลอะ จะโคตรง่ายเลย อุ้ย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  ตีก่อน เลือดลดไปเกือบครึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งคือพันสี่ตอนนี้พันห้า เนี่ยมันชอบวาร์ปมาข้างหลังนี้ โอเคปัญหามันคือลูกน้องผมว่า บอสอะง่ายมันตีเราแรงก็จริงแต่ถ้าเราหลบได้ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ลูกน้องเวลาเราหลบเนี่ยเราจะไปเจอมันนะฮะ ซึ่งน่ารำคาญกว่าบอสอีก เหลือเหลือเจ็ดร้อยแล้ว บินถอยเนี่ยลูกน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น ตีลูกน้อง จะล็อกบอสอะจะล็อกบอสนะครับ เปลี่ยนเป็นปืนไฟก่อนทำ damage ไฟด้วย โอ้ยโอ้โหพลาดโอ้ย no damage ไม่ได้เลย โอเคเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ โอเคมัน warp มามัน warp มา เลือดเหลือห้าร้อยแล้ว ผมว่าอาวุธนี้ดีกว่าเยอะเลยอะไอ้อาวุธกงจักรเนี่ย เพลงก็มันมัน สู้ต่อไป ใกล้ตายแล้วเลือดร้อยเดียวแล้ว ถ้าผมตายนะถ้าผมตายนะอย่าอย่าอย่า ฮึบตายเรียบร้อยครับ เคลียร์แล้วเปลี่ยนเป็นดาบตีดีกว่า โอเค เคลียร์แล้วสำหรับคืนนี้ก็จะมี โคมไฟมาครับซึ่ง มันเป็นการฉลองที่เราชนะบอสตัวแรกของเกมได้นะฮะ คือเราฆ่าบอสวันไหนมันก็จะจดจำไว้เลยนะฮะแล้วก็จะขึ้นมาในวันนั้น โอ้ชนะแล้ว ตัดมาดูของนะเปิดโอ้ได้นินจาซึ่งผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ผมอยากได้สัตว์ขี่แต่มันดีกว่าก็เอามาใส่ดีกว่า อืมใส่ดีกว่านะ เดี๋ยวใส่กางเกงด้วย เก็บของก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่โอเค แล้วก็จะมีปืนสลามซึ่งไร้ประโยชน์แล้วก็อันนี้จะทำให้สลามไม่ตีเรานะฮะ บางชนิดด้วยต้องใช้คำว่าบางชนิด ชุดเกราะนี้เก็บก่อน อันนี้เดี๋ยวเอาไปวางดีกว่ามันจะเป็นที่คราฟบล็อกสลามนะฮะ สำหรับใครที่อยากสร้างรังสลามอะไรเงี้ยก็ต้องใช้อันนี้ในการผลิตนะฮะ แล้วก็ต้องใช้สลามมาทำเป็นบล็อกแล้วก็ค่อยคราฟ เดี๋ยวเก็บแบนเนอร์ด้วย อืมโอเค พัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้พร้อมสู้กับบอสอีกตัวไหมไม่ผมว่าบอสอีกตัวผมต้องใช้ trick พิเศษ สำหรับใครที่อยากรู้นะฮะ ข้ามไปกันเลยนะฮะแปะ โอเค บอส่วน สูตรพิเศษนะฮะคือเราสร้างบ้านไว้ข้างล่าง โอเคเราก็จะสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี ตัว นั่นมาอยู่นะฮะ นั่นก็คือ เอ็น พี ซี พยาบาลนะฮะ เวลาเราจะตายใช่ไหม เราก็กดวาร์ปกลับมาโดยการใช้เตียงในการเซตที่อยู่นะฮะ แล้วก็กดฮิวเสร็จแล้วเราก็ไปสู้ต่อนะฮะ นี่คือ trick นะฮะ ทำให้เราเหมือนเป็นอมตะ แต่ไงมันก็มีจำกัดเวลาเรื่องของตอนกลางคืนอยู่ดีสำหรับบอสตัวนี้ เพราะถ้าเช้ามันจะวาร์ปหาย เดี๋ยวผมมาขโมยแพลตฟอร์มก่อน ขโมย โอเค ยังไม่พอ need more โอเค เจ็ดอันน่าจะพอแล้วนะฮะ เดี๋ยวไม้ไม่พอ เดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มแล้ว ผมว่า โอเค ได้แค่นี้แหละ พอดีเลย เดี๋ยวไปตัดไม้กันนะฮะ ซึ่งไม้ไม่พอ เดี๋ยวผมมาขโมยตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาแปะคืน แล้วก็จะเหลือกำแพง ซึ่งก็ต้องไปตัดไม้อยู่ดี ถึงจะขโมยมาแล้ว โอเค ไม้ไม่พอ หามาแบบมีอันเดียว <laughs> ไม้ไม่พอจริงๆด้วย โอ้ไม่อยากตัดเท่าไหร่เลย ปลูกก็ปลูกยากยาก โอเค ได้แล้ว มาสร้างเป็นกำแพงห้องก่อน โอเค แปะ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  โอลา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  อันนี้คือผมเร่งเวลานะ ไม่งั้นมันจะช้ามากเลย โอเค แปะทอส เอ็น พี ซี มาวางในนี้ รอ เอ็น พี ซี ย้ายมา เราก็จะไปเอาเตียงกันนะ เพราะว่าเตียงมีอยู่อันเดียว ดังนั้นใช้อย่างประหยัด ขอเตียงหน่อยนะเพื่อน ที่จริงมันเตียงฉันอยู่แล้ว โอเค ขุดเลย อุ้ย ที่เต็ม ทิ้งอันนี้มัน โอเค ไป ไปวางกัน เอ็น พี ซี ไม่ยอมย้ายลงไปอ่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เวลาตายของตังค์จะได้ไม่ตก ของไม่ตกในเกมนี้ เอ็น พี ซี ย้ายเร็ว โอเค ย้ายแล้ว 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 ไป ไปวางเตียง แล้วก็เตรียมสู้บอสกันเลยนะฮะ Set point โอเค ไปพร้อม บอสตัวต่อมาที่เราจะสู้นะฮะ เศษเสี้ยวของความแค้น เดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อ่า มันเป็นบอสลูกตานะฮะ drop มาจาก last boss ของเกมนี้เลยตามเนื้อเรื่องนะฮะ สำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องต้องติดตามชมนะฮะ เพราะผมไม่บอกตอนนี้หรอก เฮ้ย แต่บอสตัวนี้ดีตรงที่เราล็อกได้แบบยาวเลย มันไม่มีวาร์ปหาย กินยาก่อน <laughs> ลืม ลืมกินยาอีกแล้ว ยาธนูไม่ต้องกินก็ได้ เพราะไม่ได้ใช้ธนูเลย อุ้ยอุ้ย นี่ขนาดกินยาแล้วนะ เนี่ยบอสตัวนี้สู้ง่ายกว่าคิงสลามอีกผมว่า แค่ต้องหลบอะ โอเค ตีไปเลย ดูดิ เร็วมาก อุ้ย แต่เวลา โอเค โอเค จังหวะนี้ตีไปเรื่อยๆ วาร์ปกลับไปคิว นี่อย่างนี้ฮะ แต่อย่าอยู่ไกลไปนะ ไม่งั้นบอสจะหายนะฮะ ใช้อาวุธเดิมดีกว่า ใช้อาวุธเดิม ลูกน้องอีกแล้ว เลิกเสกลูกน้องเถอะขอร้อง อายามันตามแล้วมันตามมาแล้วมันพุ่งแล้วมันพุ่งแล้ว ระวังตรงมันพุ่งครับแรงมากและหลบยาก โอ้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 หลบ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 สูงสูงไว้อยู่สูงสูงไว้อยู่สูงสูงไว้ อุ้ยเจ็บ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  แต่ทำไมสู้ง่ายจังดูเร็วกว่าด้วย โอ้ยอ่าอีซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ย โหยชนะได้ง่ายมาก easy เลย ทำไมง่ายจังอะ เสกตัวดีไหมเนี่ย เสกตัวดีกว่า มา ยินดีที่ได้รู้จักกันอีกรอบ มันมีกี่ข้างเนี่ยเลยเสกได้เยอะขนาดนี้ ใช้อาวุธเดิมน่าจะง่ายกว่านะผมว่า ตีได้รัวกว่าเยอะเลยอะ เหมือนจะติดพิษเหมือนกันด้วย เดี๋ยวติดไฟเพิ่มอีกเอาไปเอาไปเยอะๆเลย อุ้ยอ่ายังไงมันก็แรงอยู่ดีไหนๆก็กินบัฟยากันแล้วไงฮะก็ไหนๆก็กินละ ชึบหลบอุ้ยลูกน้อง นี่มันเปลี่ยนร่างแล้วมันเปลี่ยนร่างแล้ว ตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆ ตีรัวๆตีรัวๆครึ่งหลอดโคตรเร็ว แต่ว่ามันแปลงร่างก่อนครึ่งหลอดเหรอ เพิ่งรู้ วายวายวายเฮ้ยแต่ damage มันเบามากเลยคิงสลามตีทีละห้าสิบไอ้นี่ตียี่สิบแปด อ๋อเราใส่เกราะนินจาเปล่า มันช่วยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สรุปไอ้บ้านที่สร้างมาใช้ครั้งเดียว ยิ่งเลือดมันน้อยมันจะยิ่ง เรียกว่าอะไรพุ่งเยอะขึ้นนะฮะ อุ้ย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 หลบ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 เลือดเหลือสองร้อยหลบหลบ โคตรชำนาญชำนาญ ที่เดิมเลยเปล่าเนี่ย หมดแล้ว ทำไมมัน easy จังเลยอะอาวุธนี้โคตรโกงเลยมาเปิดดูของกันนะฮะเราจะได้ crimson seed ซึ่ง อย่าใช้เลยต่อมาจะเป็นอาวุธแล้วก็มีแร่ crimson นะฮะ อาวุธไหนดีกว่าอันนี้มี enchant ผมเอา enchant แล้วกัน อาวุธนี้โคตรโกงเลย มันต้องเรียกว่าของสวมใส่เปล่าแต่มันเป็นโล่ มันเป็นของสวมใส่แต่มันเป็นโล่ อันว่าของสวมใส่นี่ฮะมันจะทำให้เราสามารถ dash ได้ ซึ่งโคตรดีทุกคนต้องมีมาใช้ ที่จริงมันมีอีกสอง item ที่ผมรู้จักนะ มันจะเป็นของ ของช่วง end game ประมาณนั้นเลยฮะดังนั้นอันเนี้ยคือเป็น ของที่โคตรดีและน่าจะใช้จุกบอสได้ดีที่สุดแหละผมว่านะ โอเคบอสตัวต่อไปจะสู้เลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเตรียมก่อนดีกว่าคลิปหน้าจะได้สู้เลย เดี๋ยวมาดูก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยมีดาบ อืม คราฟดาบดีกว่า อุ้ย สามารถคราฟไอ้นั่นด้วย แพลตินัม เดี๋ยวคราฟไปสู้กับบอสอีกรอบไหม มีธนูใหม่ เดี๋ยวคราฟไปสู้กับคิงสลามอีกกันดีกว่า อ่า damage อันไหนดีกว่ากัน คือดาบอันใหม่นะครับ มันจะตีแล้วจะมีควันอ่ะ เหมือนโดนลวก แต่อันเก่ามันจะตีทะลุบล็อกแล้วติดพิษ ต้องเอาไปลองใช้อ่ะ ถึงจะรู้ ต้องเอาไปลองใช้ก่อนว่าอันไหนดีกว่า ผมคืออันนั้นมันระยะตีดีกว่า แต่อันนี้มันก็ติดเหมือนกันอ่ะ อืม เอาว่าตัดลงไปเลย เดี๋ยวผมไปใช้โล่ให้ดูนะฮะ โอเคโล่นะครับ มันจะสามารถทำให้เราพุ่งได้เห็นไหม พุ่ง เอ้ย เดี๋ยว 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 พุ่ง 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 อ่ะ ไม่ อ่า เฮ้ย แล้วมาใช้ดีๆไม่ได้ต้องมาใช้ที่ลาวาด้วยเนาะ โห สิบสองโกดอบ ไม่ อ่ะ แล้วตัวอะไรตายเมื่อกี้ โอ้ น้องชูก้าโดนลวก แต่ไม่เป็นไรเลย เอาตามมาเก็บก่อน เดี๋ยวว่าเราจะไป jungle ฮะ ไปเตรียม เขาเรียกว่าอะไรนะ arena boss fight นะฮะ อืม ต้องเตรียมไม้ไปเยอะๆ แต่ขี้เกียจเตรียมอะ ผมว่า arena มันไม่ใหญ่มากบอสตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปหาไม้ตัดหรือขุดดินอะไรก็ได้ โอเค เหมือนลืมของไง เดี๋ยวมาหาก่อน ผมลืมอะไร โอเค ครับเสร็จแล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวจะเตรียมสู้กับบอสคิงสลามอีก ผมว่ามันง่ายไปแล้ว แล้วผมก็ยังไม่ได้ของที่ผมอยากได้ด้วย นี่มาพุ่ง พุ่งโชว์ละ เดี๋ยวกดเปิดก่อน โอเค โอเค ถือโล่เท่ๆละ คิงสลามนะครับ ของที่ผมอยากได้คือสัตว์ขี่ ผมบอกไปแล้ว แต่สัตว์ขี่ตัวนี้โคตรโกงเลย ไว้สู้บอสได้ดีเลย ว่าไป ตรงนี้ผมไม่อยากลงไปสำรวจนะ มันมีของที่ผมอยากได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ตึง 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 ผมมีเหยื่อตั้งเก้าอันแต่ไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนเลย แต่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 เพลงมันเข้าหูเกินไปละอ๋อ ข้างบนนี้มี เอ็น พี ซี นะครับ เป็น เอ็น พี ซี มนุษย์หมาป่านะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรที่ผมอยากได้ผมก็จะไม่ไปซื้อแล้วกันนะฮะ ฮะ อ๋อ ผมนึกว่าเกมบั๊ก โอเค เหมือนผมจะเห็นที่เสกบอสอยู่ใกล้ๆนี้นะฮะ เดี๋ยว ต้อง เพราะตอนขุดผมเห็นหลายที่อยู่ มั้ง มั้ง แต่มีที่หนึ่งใกล้ๆ เดี๋ยวผมไปหาก่อน ตึงตึง มีโล่แล้วก็สบายขึ้นเยอะเลยเดินทาง แต่มันก็ใช้ยากนะอยู่นะเนี่ย นี่ไงถึงแล้วฮะ เดี๋ยวต้องขุดเข้าไปแล้ว ถ้าขุดเข้าไปผมคาดว่าผมน่าจะตาย แต่ผมก็ยังขุดเข้าไปนั่นแหละ ไอ้นั่นไงมาแล้ว อาริเกลลืมเสกอีก เดี๋ยวค่อยเสกขุดก่อน อีเตอร์มหาปลัย ไอ้พวกพึ่ง ได้หายมาเต็มเลย โอ้ย ไม่รู้จักพลังของอีเตอร์มหาปลัยแล้ว อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ผมไม่ได้ใส่ของอะไรผิดใช่ไหม ทำไม damage แรงจัง เดี๋ยวผม craft ไอ้นี้ก่อน อ่า แพลตฟอร์มนะฮะ ยังไงตัวอ่อน ถ้าเราทำลายตัวอ่อนบอสจะเกิดนะฮะ เวลาผมสู้บอสตัวนี้ผมจะสร้าง arena เล็กๆเลยนะฮะ เป็นวิธีนะฮะ ที่จริงมันต้องสร้างงานใหญ่นะ แต่ผมขี้เกียจ เดี๋ยววางแพลตฟอร์มไปก่อนดีกว่า อ่ะ แพลตฟอร์มไม่พอ เอาไงดีเนี่ย อืม ตกต้องลงไปเก็บ ทิ้งให้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาบล็อกมาบล็อกบล็อกมาทางวางแทนดีกว่าฮะ แล้วเอาแพลตฟอร์มไปวางข้างบน เพราะข้างบนมันมันแคบกว่า โอเค ใช้บล็อกวางแทน เอาเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องไป craft ที่เสกบอสด้วย เดี๋ยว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 ไปโดน เดี๋ยวไปโดน อย่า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 โอเค แล้วก็วาง ระวัง อย่าไปชน อย่ากดพุ่ง อย่าแดด โอเค เหลือห้านะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยออกมา เดี๋ยวไปตีตรงนั้น เดี๋ยวไปโดน หน้ามันจะติดควัน ควันทีละสี่ เว้ย แรงอ่ะ เดี๋ยวผมไปคราฟไอ้คิงซามก่อนดีกว่าขี้เกียจวิ่งมาใหม่ เดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับมาก็ได้ <laughs> เอฟเฟกต์เท่มากเลยตอนโดนควันลม ลนอ่ะ เฮ้ย นี่ไงไม้ ผมเจอไม้แล้ว ตัดหน่อยดีกว่าไหมเนี่ย ผมว่าตัดหน่อยดีกว่า ไม่ใช่ตัดดิ ทุบหน่อยดีกว่า ตึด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  ผมเอาดินทิ้งไปหมดแล้วเนี่ย ดินเต็มตัวเลย ตึด ใครเป็นคนคิดเพลงเนี่ย ผมชอบมากเลย โอเคครับคิงสลาม โอเคครับพอ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปสร้าง arena ต่อดีกว่า เดี๋ยวฆ่านี่ก่อน โอเค ไม่ฆ่าดีกว่า ไปละ ใช้ฮุก พยายามไม่ถึง อุ้ยได้ stinger มาด้วย stinger ไว้ครับที่เสกบอสพึ่งก็ได้ อย่าไปเสกบนบกนะฮะ ใครคิดจะเสกบนบก ผมอยากพูดว่า อาร์ ไอ พี เลยฮะ โอ้ยอะ มานี่เลย มานี่เลย โอเค เดี๋ยวตรงนี้ขุดก่อน ได้ stinger กับเจล โอ้โห เหล็กในเต็มเลยอะ ตัวอะไรอีกเนี่ยอ๋อสลาม ไม่ต้องยุ่งดีกว่า ไม่ต้องยุ่งแต่มันวิ่งมาหาเลย โอเค เกาะฮุกไปเรื่อยๆ ถึงแล้วฮะ โอ้ มี มีนี่อยู่ โอเค เก็บได้ละ เดี๋ยวไปวางแพลตฟอร์มต่อ เราก็ต้องคราฟแคมไฟ โอเค เกาะ ติดหัว หัวโต ไม่พอ คราฟเพิ่มก่อน อุ้ย พอดีเลย ไม่พอดี อันนี้ อ้าว เชี่ย แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ ยายังไม่ได้โดบเลย โอ้ย โอ้ย ใจเย็น เอาแล้ว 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 ผมไม่ได้เตรียมตัวสู้อะไรเลย อุปกรณ์ที่ผมต้องการยังไม่มีเลยล็อกละ หูติดพิษ มันปล่อยลูกน้องมาจังหวะนี้แหละ ใช้นี่ตี จังหวะปล่อยพิษเนี่ยน่ากลัวสุดละ หลบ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 แดดหลบแดดหลบหนีมามามาหนีแดดชน ชึบหลบได้ ชึบหลบได้ นี่อุ้ยอุ้ยอย่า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 ผมไม่ได้เอาพยาบาลมาผมลืม ยาอีกสิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิ ต้องหลบผิดได้ได้ขอแค่หลบผิดได้ติดไอ้ไฮตรงนั้นอะ ผมไม่เคย ไม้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 มันจะเหมือนคิงสลามไม่ได้หนึ่งวิยาฮิวมาแล้ว เดี๋ยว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 กดฮิวกดฮิวกด กดไม่ทัน ผมว่าผมสู้ไหววิวาอย่าอย่าฮิวก่อนแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ฮิวไม่ได้ โอ้ยดูเลือดผมกับเลือดมันดีแคมไฟหลุดได้ไงโอ้น้ำผึ้งโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือห้าแล้วโอเคลาก่อนทุกคนโชคดีนะฮะ ผมทำอะไรลงไปเนี่ย ผมทำอะไรลงไป ไม่ โอ้ แคนบอสมากตอนนี้ คิงสลาม ไม่เป็นไรเรายังมีคิงสลามให้กระทืบเล่น ออกมา อยู่ไหนครับคิงสลามคุงอ๋ออยู่ทางนู้นไปเกิดอะไรตรงนู้นเนี่ย เอ้าเอา มา แขนแขนแขนมากๆตอนนี้ แตกไปแตกไป มาฮิวสู้เลยฮิวสู้เลยมา เอออุ้ยว่าเดี๋ยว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  อันนี้มันตีไม่ทะลุใช่ไหมเออตีไม่ทะลุจริงด้วย อุ้ยโดนโดนใช้นี้ดีกว่าตีทะลุ มันมีสปอร์ด้วยไง น่าจะดีกว่าเยอะเลย โอเค ได้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ยไม่ถึงหนึ่งโก ที่เสกบอลหมดแล้วครับ หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยเจอสลามอีก เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว อู้ ผมได้ละ perfect อันนี้ของเก่ามีแล้วไม่เอา ผมได้แล้ว let's go เดี๋ยวเดี๋ยวบอสพึ่งเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอดีแน่ โอเค โอ้ยได้พอดีเลยอะถ้าไม่ได้ผมก็ไม่รู้ทำไงละ แต่หนึ่ง ซื้อ pylon แล้วตังพอแล้ว เอา pylon มาวาง pylon นะครับถ้ามันจะเป็นของประจำ biome นะฮะเราสามารถ warp ไป biome ไหนก็ได้และ biome หนึ่งทางโลก ถึงมันจะมีกี่ที่แต่มันจะวางได้แค่ที่เดียวและเงื่อนไขคือมีสอง เอ็น พี ซี อยู่ด้วย ส่วนวิธีการปั๊มของแต่ละ biome ผมรู้ด้วย <laughs> อ่ะบอกเลยนะฮะเราต้องเอาพยา พยาบาลมาอยู่กับคนขายพืชนะครับมันจะขายทุก pylon เลย แค่คุณต้องพามันไปอยู่ใน biome นั้นๆแต่ปัญหาคือตังค์ ผมต้องตีบอสกี่ตัวเนี่ยเพื่อตังค์พอสลามนะฮะเวลาเรากดเราสามารถดิ่งได้ด้วย คือไว้ลง Hell Elevator นะฮะ ตึง โอเค เลือดผมยังไม่เต็มเลยเดี๋ยวผมต้องไปหาเลือดให้เต็มกันละ Green Tail อืม ถ้าใส่มันจะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ ผมว่ายังไง อ่า เรืองแสงก็จำเป็นในการมองเห็นนะฮะ ผมไม่ใส่นินจาดีกว่า เดี๋ยวผมเอา เอา honey block มาผสมกับไฮมาผสมกับ อ่า string นะฮะ เหล็กในนะฮะ จะได้ที่เสกบอส ดังนั้นคลิปหน้าเดี๋ยวเราสู้บอสพึ่งกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่